ตอนนี้กติปยศัพท์นะครับเราไปดูที่พระควันตุ เรามาดูนะครับพระควันตุเนี่ยจะมีจุดสังเกตอยู่ว่า บวก4ก็จะกลายเป็นศาลานะครับที่เราท่องกันพระควา อันว่าพระผู้มีพระเจ้า ต่อมานะครับเมื่อ พระควันตุเนี่ย จะมี แป๊บนึงปากกาผมมีปัญหา โอเคครับ เรามาดูกันนะครับ ภควันตุเนี่ยจะมีข้อพิเศษอยู่นะครับ สิ่งที่หายไปคืออันตุนะครับ อันตุเวลาบวกสี่แล้วจะกลายเป็นสระอาตัวเดียว อันนี้เป็นข้อพิเศษของเขา ในขณะที่ถ้าบวกโยสระอูนะครับสระอูจะหายไปครับสระอูจะหายไป ลากเสียงยาวขึ้นเป็นอันโตวันตาภควันตาภควันโต ต่อมาบวกอัง พอบวกอังเสร็จปุ๊บสระอูก็จะหายไปครับ เหลือแค่นิคหิตที่ตังภควันตังภควันเตภควันโต อันนี้ก็จะเป็น สระเอนะครับ กับสระอา ข้างบนปัทมาเป็นสระอา ข้างล่างเป็นสระเอ ได้ยินเสียงชัดไหมครับเนี่ย ฮัลโหลครับ ได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่าครับ ฮัลโหล
ชัดครับ
อ๋อชัดนะครับ ที่วัดฝนมันตก ฝนมันตก ตอนนี้ก็มีอึ่งอ่างร้องเต็มไปหมดเลย เสียงผมก็จะอุผมได้ยินเสียงแบบอุอีอุอี ต่อมาครับตติยาวิภัตติก็คืออันโตบวกกับนาก็กลายเป็นตานะครับ อันโตบวกหิก็เป็นวัตวันเตหิเพราะว่ากันเตภินะครับ พระกวันตุก็กลายเป็นภควโต พูดง่ายคือนากลายเป็นตา สมาก็จะกลายเป็นตาเหมือนกันครับ สาก็กลายเป็นโอโต ส่วนนางประกอบกับนางนะครับภควันตังภควันตานังนะครับภควันตังภควันตานังสรุปจะหายไปเกือบหมดเลยครับในภควันตุศัพท์ครับภควันเตหิภควันเตภินะครับภควตังภควันตานังภควตินี่ครับ สมิงกลายเป็นตินะครับภควันเตสุภควะภควาภควันตาภควันโต ต่อมานะครับ เขาจะแปล อัตโขครั้งนั้นแลภควาอันว่าพระผู้มีพระเจ้า อามาเตนสิทรงได้มาแล้วสารีบุตรตังซึ่งพระสารีบุตร อายสมันตัง ผู้มีอายุ อันนี้ก็มาจากอายสมันตุนะครับ อายสมันตุ ปากกาผมมีปัญหา ต่อมาครับ พระขวันข้อ2นะครับ ภควันโต อันนี้เป็นพหุวจนะครับ ต้องตกทั้งหลายด้วย ต้องมีทั้งหลายเติมเข้ามานะครับ ทั้งหลาย อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย เทสยิงสุ อตีตกาเล ในกาลอันล่วงไปแล้ว เทสยิงสุ แสดงแล้ว ธัมมัง ซึ่งธรรม อัครสาวกา อันว่าอัครสาวกทั้งหลาย ทเว สอง วันทันติ ย่อมถวายบังคม ภควันตัง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พุทธศาสนิกชน อันว่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มีอาทั้งหลายนะครับ สารันติ ย่อมระลึก ภควันโต ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ปรินิพพุเต ผู้เสด็จปรินิพพานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เตตัวนี้เป็นพหุวจนะ เขาแจกเหมือนปุริสบุรุษครับ เป็นทุติยาฝั่งพหุวจนะครับ ต่อมานี้เราเป็น สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมโม อันว่าพระธรรม ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า สวากขาโต ตรัสไว้ดีแล้ว ต่อมาครับ ประธานคือโอวาทปาติโมกข์เป็นประธาน อันว่าโอวาทปาติโมกข์ ภควันเตหิ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย สัพเพปิ ทั้งปวง เทสยิเต ทรงแสดงแล้ว ย่อมแสดง ย่อมแสดง เถโร อันว่าพระเถระ อโรเจสิ กราบทูลแล้ว ตมัตถัง ก็คือตังอัตถัง ซึ่งเนื้อความนั้น ภควโต แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อมาครับ นะโม ปรินิพพุตานัง นะโมเป็นประธานครับ อันว่าความนอบน้อม อัตถุ จงมี ภควันตานัง แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ปรินิพพุตานังปิ แม้ผู้ปรินิพพานแล้ว ต่อมาข้อ 6 ก็ พระภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลาย อุคคหันติ ย่อมเรียน กัมมัฏฐานัง ซึ่งกรรมฐาน ภควตา จากพระผู้มีพระภาคเจ้าครับ ต่อมาครับ กิเลสา อันว่ากิเลสทั้งหลาย อปปัคคัจฉันติ ย่อมไปปราศ ภควันเตหิ จากพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย สัพเพปิหิ ทั้งปวง สุปันโน สาวกสังโฆ อันนี้เป็นประธานก่อน สาวกสังโฆ อันว่าสาวกสงฆ์ อันว่าหมู่แห่งสาวก ภควโต ของพระผู้มีพระภาคเจ้า สุปฏิปันโน ปฏิบัติดีแล้ว วจนังอันว่าพระดำรัสภควันตานังของพระผู้มีพระเจ้าทั้งหลายสัจจภูตังเป็นจริงโหติย่อมเป็น ต่อมาครับปฏิญาณว่ากษัตริย์ทั้งหลายปสีทันติย่อมเลื่อมใสภควันติในพระผู้มีพระเจ้า เทวมนุสสาอันว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปสีทันติย่อมเลื่อมใสภควันเตสุ ในพระผู้มีพระเจ้าทั้งหลายนะครับอันนี้เป็นทั้งหลาย ทั้งหลาย ทั้งหลาย พันเตข้าแต่พระผู้มีพระเจ้า ภควา ไม่ใช่สีต้องเป็นภควาข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าพันเตผู้เจริญ ตุมเหว่าท่านทั้งหลาย นาถาเป็นที่พึ่ง อาหาการของเราทั้งหลาย โหทะ จงเป็น พันเตข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าทั้งหลายภควันโตข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าทั้งหลายพันเตผู้เจริญ มายังอันว่าเราทั้งหลาย ข้าฉามาย่อมถึงตุมหัง ตุมเหซึ่ง พระองค์ทั้งหลาย สรณังว่าเป็นที่พึ่ง ครับต่อมาก็การแจกแบบ อายสมันตุ นะครับ ไล่ทีละลำดับเลยครับ อ๋อส่วนพี่เอก่อนครับ ต่อมาอายสมันตุกลายเป็นอะไรครับ
อายะ สมา
ถูกต้องครับพหุวจนะเหรอครับ
สมันตา
อายสะอายะอายะ อายสมันตุครับ กลายเป็น
อายสมันตุ อายสมันตา
อายสมันตา ครับแล้วก็
อายสมันโต
อายสะ
มัน อายสมันโต
มันโตถูกต้องครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็ชั้นมนครับทุติยวิภัต
ครับอาจารย์ครับอายัสสมาตังครับ อายัสสมันเตอายัสสมันโตครับ
ครับต่อไปครับ
อายะสมตาครับ
โอเคครับอายสมตา
อายสมันเตหิอายสมเตภิครับ
อืม ต่อไปครับมันยืนกลับแล้ว
อายัสมันโตครับผม อายัสมันโต
ครับ
อายัสมันตัง อายัสมันตัง
อายสมะตังครับ
อายัสสมะตังครับ
สมะตังครับ แล้วก็ผู้เป็น
อายะ อายัสสมันปานัง
โอเคอายสมะ ยสะ อายสมัน ต่อไปครับข้อลำดับที่5ครับ
ครับอายัสสมะตา ครับ
ครับอายสมตาครับ
อายัสสมันเตหิอายัสสมันเตภิครับ
อายสมันตายสหิยมันเตปิถูกต้องครับ ต่อไปครับ จตุถี
อา อา
ครับ
ยะสมะโตครับ มะโต
ยสมะโต
อายะสะมะ
สมันโต ยสมัน
อายะสะมันตังครับ
อายสมันอะไรนะ
แล้วก็อายะสะมันตานังครับ
อายสมันโต ครับต่อไปครับท่านต่อไปครับสัตมีวิพัฒน์ครับ
สัตมีอายัสสมติ
อายสมัติครับ อ่า
อายัสส
อ่ายะ
มันเต อายัสสมติ แล้วก็อายะสมันเต ข้างหน้าครับผม
พระวจนะ ของอายสมัน
เอกะมัน
อายส
รวม เอกะสองตัว
อายสมันติเป็นครับอันนี้เอกะฝั่งผู้ก็จะเป็นอายสมะ
อายัสสมันเตสุ
อายสมันเตสุถูกต้องครับ
ฝั่งเอกะมันมีสองตัวไหมผมอายัสสมันเตด้วยไหมครับผม
อ่า ตัวไหนตัวหน้าหน้าเหรอ
ห้าครับเอกวจนะ
ไม่มีนะ อ๋อเนี่ยโอเคมีอายสมันตีด้วยครับ
ครับผม
โอเคครับพระวจนะ ไม่ใช่อารัปนะครับ
ครับอายสมะ
อายสมะ
อายสมาครับ
หมา อายสมานะครับแล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับอายสมะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อา ยส มะ โอเคครับ
พหุวจนะอายสมันตาอายสมันโตครับ
มันอายสมันอะไรอายสมัน
อายสมันตาอายสมันโตครับ
ตา โอเค โอเคอสมันโต อ่ะได้แล้วครับ สติมันตุคนมีสติ เดี๋ยวไปดูเฉลยข้างล่างเลยโอเค ล่างเลยนะครับ ไล่เลยครับใครก่อนครับ ใครก่อนดี
ผมครับ
โอเคครับ อันว่าหมู่แห่งสาวกทั้งหลายของผม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้าภะคะวะโตครับ
ครับ
แห่งสาวกทั้งหลายสาวกสานัง
อืม
อันว่าหมู่สังโฆครับ
อันว่าหมู่ โอเคครับ โอเค หมู่แห่งสาวก ของสาวกทั้งหลายพระวัตถุของพระผู้มีพระเจ้าโอเคได้ครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็ใครต่อ โอเคครับต่อเลยครับ เป็นอะไรครับในพระผู้มีพระเจ้าเป็น
พระ ติ กันตีครับผม
ภควติครับ พระควันเต
สา
ครับ ความสงสัยเป็น ปะ สาอะไรครับ
โต
อันว่า ภาษาโทโอเค
สา สา สาโตครับ
ฮัลโหลครับโอเคต่อมาครับท่านต่อมาเลยอันว่าภรรยาของคนมีทรัพย์ในเมือง
ครับ ธานิยาครับ ในเมืองธานิยาครับ
โอเคครับโอเค
ของคนมีทรัพย์ธนวโตครับ
ธนะวะโตโอเค
อันว่าภริยาภริยาครับ
ภริยา ภริยาครับ ต่อมาก็ความพลัดพรากจากคนมีญาติครับ คนมีญาติ
จากคนมีญาติทั้งหลายพันธุมันเตหิพันธุมันเตภิครับ
มัน เต เตหิ พัน ธุ มัน เตภิโอเคครับ
อันว่าความพลัดพรากวิปโยโคครับ
วิปะ โยโค โอเคได้ครับถูกต้อง ครับต่อมาครับ คนมีคุณในคนมีคุณ
วิส
อ่านว่า
วิส
ฮะคุณนะ
วิสติไม่เอา
ฮะ
วิ โอ้มีคนผมจำผิด
ครับคนมีคุณก่อน
โอ้
คนมีคุณก็เป็นคุณนะ
มีคุณ
มีว่าคำคุณเคยไหมครับ
พุท ธนุพระ นุวันติใช่ไหมผม
อะไรนะเดี๋ยวก่อนมาสิ คนมีคุณเป็นคุณวัน
นะ คุณวันติไหมครับผม
คุณวันคุณวติครับ
คุณวติ
คุณวติ แล้วก็คุณ
คุณ
วะ
ติ
คุณวติคุณวันเต ฝั่งผู้เหรอฝั่งอีสานเหรอ เออใช่ถูกต้องพระคอนเต คุณวันเตอ่ะต่อครับ ความคุ้นเคยครับ
ความคุ้นเคย ความคุ้นเคยวิ สา
โสครับ
วิสา วิสาโส
โอเคครับมาได้ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเอาเท่านี้แหละครับ วันนี้ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันพระก็หยุดหนึ่งวันนะครับ
ครับผม
ได้มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็วันนี้เท่านี้นะครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ยังนามัสสามิครับ
ได้ ครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ยังนมัสสามิครับ
ครับอย่างนั้นสามิครับ
ครับ